สบายดียามเช้าพ่อพี่น้องจ้า
นี่นะมันมาอีกแล้วนี่
สวัสดี FC ทุกๆท่าน มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอังคารเนาะพี่น้องเนาะ
นานไปพอเฒ่า
ฝนตกว่าซั่นเฮาล่ะบ่ฮู้เมื่อฝนตกอีแม่
โอ้ย โอ้โหมือคนตูก มันสะ
ป้าก็ลงหลีลงตอนพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง ไปก็ไปท่วงเฮ็ดอันปวกอยู่ในกกพางหันห้องอันลานสาวไปเก็บเอา
จักดอก
หวยพ่อโอคนใด
เอา ตายถ้าแม่ออกไปแล้วไปพ้อเฮ็ดแหละ อันนี้พอน้องแทนเอามาเมื่อคืนนี่พี่น้องนี่เลยตัวนี้
อัน
กำลังเลือกแล้ว อันนี้ถ้าแม่ย่างออกไปตะกี้นี่เนาะ
สู
ผู้อยู่ผู้อยู่มีอีกพี่น้องผู้
ติ้งเลยเฮ้อ
ปลาซิว
มาเก็บเอาเฮ็ดปวกนี่เฮ็ดปวกตาบตีอันแม่ใหญ่
เขาบ่เห็นบ่
บ่ได้ตาบได้ตีบแล้วเฮ็ดปวกเนี่ยอันนี้เฮานี่แหละ มาว่ามาเก็บเอา
เขาถ่ายคลิปแล้วเนาะ
ถือกระตาลงมาเคยหลา ถือเกาะถือโทรศัพท์มาถ่าย ไปเขาก็เก็บขา แต่ได้พ่ออ้อคุณได้
พี่น้องเอ้ยเฮ็ดปวกออกอยู่คันไดบ้านสีเขียว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดปวกออกอยู่คันไดลานสาวอ่ะ
อยู่คันไดลานสาวลานชายยายมังอยู่บ้านสีเขียวพี่น้อง
เป็นยังยายเพิ่นว่าลานทรายเอิ้นใส่ว่าเฮ็ดปวกว่า สิหาแต่เขาป่าอีนาง
มันออกมาแต่ห้องแอร์แล้ว
ออกแล้ว
<laughs>
ย่างเข้าห้องน้ำ
ถ้าแม่ว่าอั่นให้เราออกไปยามอีกจักหน่อยว่าซั่นเอาปลาซิวมาเฮ็ดปลาแดกพี่น้องเอ้ย
ปลาซิวความลงพี่น้อง
เฮาก็สิเลือกกำลังเลือกแล้วนี่เด้ยังแต่ตัวนี้พี่น้องตัวนี้เลือกแล้วแล้วนี่ กุ้งทั้งซิวพี่น้องเอ้ย สิก้อยเนาะก้อยละขัวพี่น้องเอ้ย โอ้ แต่ว่าขี้เหงื่อมันก็ยังน้อยๆนะพี่น้องเอาออกบ่เบิดเนาะ อันนี้พ่อแม่สิเฮ็ดปลาแดกนำพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นสิใส่ก้อยเนาะ
ปลาอันคำ
สวัสดีอีกรอบจ้าหน้าก็บ่ได้ล้างคือเก่าพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ่ทันได้ล้างหน้าได้พี่น้องเอ้ย หนึ่งข้าวชุกก็ไปโลด
อันบ่แม่นพ้นสิเบิดละบ่ปลาลงนี่พี่น้องเอ้ย
โถอีดื้อห้องข่อยนะนะบ่เทิงทำบ่เขาบ่ได้ปลา
ก็มื้อนี้ก็บ่แม่นสิเตือนกันรวมม้างหัวแจกสิเฮ็ดให้พญานาคทางขึ้นคันได ตัวศาลาตัวใหม่น่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่านาคมันก็ได้ตัวหนึ่งเนาะตัวหนึ่งน่ะคาหัวแจก แต่ว่าคันสิม้างเบิดพัดบ่มีหม้องอัน ใส่บาตรหยาดน้ำหั้นนะพี่น้อง
มากเอาห้องมากเอาห้องหนึ่ง เพื่อสิแล้ว
เมื่อวานนี่ก็เฮ็ดโรงเรียนเมื่อวานนี่ก็
6-7 ปีจะสิแล้วจังยังพี่น้อง
เฮ็ดเดินโรงเรียนทางเดินโรงเรียนวานนี่ก็เนาะ บ่ได้แท็กเพิ่นไปดอกเราบ่ได้ไป
6-7 ปีจักแล้วบ่แล้วดอก
เบิ่งกุ้งก็ได้ 6-7 ปี เอาเงินมาแต่ไส มีแต่ถ้าเก็บแต่เงินนำชาวบ้านปีหนึ่ง เก็บคุปีพี่น้องเอ้ย
เดือน
เฮือนละ 1,000 บาท
ละ1,100
เฮือนละ 1,100 บ่
เดือนละ1,100เขาเฮือน30 โล เงินเฮือนละ1,100
ทุกๆปีพี่น้องเอ้ย ว่าซั้นก็นอกนั้นก็ได้นำเงิน FC แหน่ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาสร้างเนาะ จึงได้พอส่ำนั้นพี่น้องเอ้ย ถ้าไปเงินชาวบ้านก็บ่ได้พอส่ำนั้นดอก เงิน FC ก็หลายแสนเติบได้พี่น้อง หลายหมื่น
300,000 ปลาย
หลายหมื่นหลายแสนเติบเนาะ
300,000 ปลาย
สาธุบุญนำผู้ใหญ่ใจดีนำ FC หลายๆท่านพี่น้องเอ้ย มาทางสายเฮาแหน่ สายบ่าวบอย แล้วก็สายยูทูบเบอร์อีกหลายๆท่านหลายๆคนเนาะพี่น้อง ฝนตกเมื่อยย่างหาเห็ดไปสองรอบเนาะเมื่อวานนี่พี่น้อง ไปรอบที่สองน่ะบ่ได้ <laughs> ไปรอบที่หนึ่งกับแม่น้องแทนน่ะได้พี่น้อง ไปรอบที่สองบ่ได้
เอาแท่นให้อยู่เที่ยวป่า
ค่ำมาบ่าวบอยอีเอื้อยอีจอยลงไปเอาอีกหม้องซุเฮาเก็บนะพี่น้องกับแม่น้องแทนนะพี่น้อง อยู่ในป่าใน
ของเขาละหมุนเขาในเนาะ
หกๆ กับเสียมกะหล่อนน่ะก็ปานนี้บ่สะดวกสบาย สิเขี่ยก็ได้ เสียมเจ๊ดำหล่อน เฮาก็บ่ได้ถือหยังออกเนาะ วานเฮาว่าสิไปเอาอยู่เถียงเจ๊ดำ ไปเอากระต่ามันออกแล้ว
อืม
ถ้าแม่ก็เร่งเอาไปยามเอาปลาซิวอีก
โอ้ยไปน้ำท่วมลงไปอย่างจนกลางหัวเข่า ยานปิงมาเกี่ยว
ว้าย เจ้าว่าสิให้เฮาไปยามนั่นซะให้ก็แล้วแหละ ว้าย
เอา
บ่ได้กินเด้อพี่น้องเอ้ย
ก็มาเลี้ยงงัวมันเลี้ยงงัวอยู่แถวน่ะ
ไม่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 
ก็ให้มันผูกงัวไว้
เออ น้ำมากพี่น้อง โจ้ล้นพัง นางบ่ได้ขวมห้วยมื้อนี้ เจ๊ดำบ่ได้ขวมห้วยพี่น้อง คุมื้อน่ะนางขวมห้วย มื้อนี้นางบ่ได้ขวมห้วย น้ำจนว่าล้นพัง สิล้นพังพี่น้อง ฝนแฮงเหนือบ่ ทางบ้านเฮาคือว่าบ่ได้แฮงพอปานใด
ทางเฮา ทางเฮาบ่ได้แห้งเฮาได้แห้งอยู่แต่บ่เฮิงเฮาได้
อุ๊ยอุ๊ย ปลากุ้งนะตัวใหญ่อีหลี กุ้งตัวนี้ตัวใหญ่มาก
ทางอีบวมคันมันสิแดกมันมากุ้ง มันก็เลือกเอาแต่ปลามัน
เดี๋ยวรอแซ่บรอเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ กระเพาะก็ขึ้นแล้วเด้ บ่ทันกินหยังกะ
เดี๋ยว
อึกอักอึกอักเลย
เดี๋ยวเขากินเขาแล้ว
พี่น้องจ๋า แล้วล่ะค่ะพี่น้อง ทำการก้อย
ถือมาใบชักยาใบชัก
ขึ้นเอาจ้องให้แม่ดูอยู่เทิง เป็นไง นิดนึง
มาใบชักยามาใบอันนั้นลงไปเด้อเด้อ
แล้วก็พริกป่นลงไป นิดนึงบ่นิดเลยพี่น้อง คั่วแล้วแล้วก็สิแบ่งแม่เฒ่าเฮือนใกล้แล้วก็สิแบ่งออกบ้านสีเขียวพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไลฟ์ปะนั่นที่จะมีชื่อเขามาบ่ได้
แม่ข้าวคั่วเด้หามาปลุกข้าวคั่วมาให้ดู ก้อยละ ก้อยละคั่วเลยบ่หรือว่าแบ่งออกไปให้เขาดิบ
ขัวโลด
ๆฮะ
เฮ้ยเอาขัว
ขัวโลด ไอ้ของขัวในคันน่ะนะกูกำเลย คันอยู่หลุมพี่
ปุกต่ำนะซะแม่บ่ได้มีปุกต่ำ
บ่
นั่นนะฮะพาพี่เพียว
บ่มีเลยเนาะ
มักพริกอันนี้ก็ได้ บ่มีบ่มี จังสั้นรถใดพี่น้อง
ยังชนะ
ปลาซิวตัวเฮาเลือกหั่นเด้ เฮาเลือกออกจากกุ้งนี่เด้ อีหยังนะใส่ ใหญ่ เกือบเต็มคันซ้ำนะพี่น้อง ข้าวคั่วนี่ใส่หลายๆเลย
กินหอดไก่ขนมเบิด
ปลาร้าสับลงไป แล้วก็ผักอีเลิศมาอยู่ปะเก็บผักอีเลิศให้หน่อยฮาม ผักอีเลิศเดี๋ยวพูดทางงานบ่าวฮิปพูเด้อ น้ำปลาลงไป แล้วก็โคเลโคเลโคเล ลูกก็เตรียมสิไปโรงเรียนล่ะ สายแล้ว พี่น้องเอ้ย ถ้าแม่อันเพิ่นใส่ปลาซิวใส่ไหน้ำพี่น้อง
บ่ก้อยแต่กุ้งมันก็บ่แซ่บเนาะ
ก้อยใส่มะนาวพี่น้องเอ้ย แล้วก็จะขึ้นไปขัวบัดนี้
ก้อยแต่กุ้งมันก็บ่แซ่บ
พอถ้าเอานี่แบ่งให้เราดิบเลยบ่แม่ หึ
เรากินบ่ได้ดอก
พอถ้าเอาได้
แบ่งดิบโลดเขา
แม่เฒ่าเรากินบ่ได้
เรากินนมเฮาบ่ได้ดอกแล้วเขาลำ
เจ็บแอวเถอะเด้นี่เบิ่งตักให้ตัวเองก่อนหน่อยหนึ่งพี่น้องแนวมัน ล่ะเอ้ยนี่ใช่แล้วลูก ซีมก่อน
เฮ็ดบ่ได้ซีมสิแบ่ง
จาง สิหอมควันไผ่พี่น้อง
เดี๋ยวมีคนเป็นกุ้งไปอ่านค่ะ
เอา ข้างแล้ววะมันจังหอม มันสิแบ่งเอาให้บ่าวบอยพี่น้อง เฮาบ่ได้ขัวเนาะให้เขาไปขัวเองเพราะเขาใส่แก๊สค่ะเขาอยากยุบกุ้งกันเต้นนะพี่น้อง ก็แล้วแต่เนาะก้อยแหละ พาสิออกไปส่งบ้านนี่ รถก็ไปเบิดแหละสวยพุ่นแหละ เออเดี๋ยวๆอยู่โทษเอื้อยค่ะมาเอาแม่ ครัวเรียบร้อยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ป้าน่ากินอะไรเนาะ โอ้ยผู้อยู่ทำงานอยู่ต่างแดนก็คิดฮอดบ้านค่ะอดเอาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เห็นแนวกินบ้านนอกบ้านนาเฮานี่อุ้ยคิดฮอดบ้านคือหยังนี่ได้ ข้าวตะกี้จุมเฮายังว่าบ่ได้เบิ่งช่อง YouTube เนาะก็ พออดได้พี่น้องเอ้ย เนี่ย เฮาลงเทศน่ะบ่เคยกินของอยู่บ้านจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่กันเด้พี่น้องเพิ่นเลือกแล้วเพิ่นสิไปเฮ็ดปลาแดกพี่น้องหลายเติบได้
นี่เด้ตัวหนึ่งในถ้วย
พี่ตัว อันตัวเขาเลือกตอนเช้าอันนี้เพิ่นเอาเขามาใหม่ตัวนี้ นี่ส่วนหลายสิปลาขาวมนเนาะแม่เนาะ
อืม
ปลาพี่น้องปลาขาวมนน่ะหลายกว่าปลาซิวได้พี่น้อง อือหือ มาเบิ่ง วิธีเฒ่าแม่สิเฮ็ดปลาแดกเลยเนาะพี่น้องเนาะเลือกแล้วแล้วก็เพิ่นสิจัดการ
ปากกัดเราได้พี่น้อง
เปื้อนก็ขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องยามฝนเนาะ เฮือนต่ำพี่น้องคันบ่สะอาดแน่แล้วก็ บ่เป็นตาอยู่ได้ตาขี้เดียดพี่น้องเอ้ย ขี้เดียดคือหยังขยะแขยง ยะแยง
จะเจ็ดนั่นได้ละเนาะพี่น้อง
จะใส่น้ำนำบ่แม่นะ
โอ้ย จะใส่แล้วเนาะ
ใส่น้ำนั่นแล้วก็เฮ็ดเกลือลงไปเนาะ โรยเกลือลงไป นี่คือวิธีทำปลาร้าของยายมังนะคะท่านผู้ชมค่ะ โอ้หลายปานใดบ่แม่
โอ้ย เปลืองเกลือได้พี่น้อง
อันสิเปลืองเกลือจักหน่อยได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดปลาแดกนะ
เปลืองเกลือได้พี่น้องเลย
แล้วก็
ห้ามลงมัน
ห้ามแฮมแก่ ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ2 กรัม ปลาแดกอันเด้ปลาซิวกับพี่น้องไล่เติบอยู่
3 กรัมพี่น้อง
ปลาแดก3 กรัมเอ้ยห้าม3 กรัม แต่แม่ก็สิคาร่นคาร่นแล้วก็ จะเติมน้ำอีกอยู่แม่
ตื่นแล้วจังหน่อย
เออสิเติมน้ำอีกว่าซั่นแล้วก็สิเอาไปอัดเมียนจนมันเป็นพุ่นแหละบ่ทันทั่วแม่
ยัง
ล้างเฮ้ยล้างแล้วซอยซั่น ซอยซั่นนี่ขอยสิเอาขึ้นไปขัว ซอยจะถ้วยกุ้งนำเด้อ ข่อยขัวแล้วเลยฮะ เฮาน่ะสิขัวสองเทื่อพี่น้องก้อยกุ้งแล้วก็สิก้อยปลาซิวอีก นี่ วิธีหมักปลาร้า
ห้ามยังบ่อยากพอ
เอาออกดูมือเจ้าแม่ วิธีหมักปลาร้านะคะ
มันบ่พอห้ำเลยมันเน่าพี่น้อง มันเน่ามันเหม็น แต่มันพอห้ำพอเกลือ
มันเป็นแล้วก็บักขาม
มาค้ำมาคู่อีกพี่น้อง
บักคุย พี่น้องเอ้ย นี่ใส่ตัวนี้น้ำใส่นี่ตัวนี้น้ำ
บ่เห็นที่ปลาแดกเขาอันซื้อมานะเขาเจ้าใส่ห้ำหลายๆนะ
ประมาณนี้นะคะ อันนี้ ก้อยปลาซิวอันนี้เขาก้อยแล้วแหละพี่น้องเอาขึ้นไปขวดนะเฮ้ย ใส่เนี่ย
อ๋อเจ้าสีขัว
เฮ้ยนะโว้ยอยากใส่ ก้อยก็ก้อยให้กินแล้วก็ขึ้นไปขัวบาดนี้ อันนี้คือก้อยซิวนะพี่น้อง ตัวนี้คือ ก้อยกุ้ง ปลาพี่น้องเอ้ย มันหลด ตัวนี้คือปิ้งปลาพี่น้อง อันนี้สมเห็ดปวก ลูกสาวกับลูกชายกินไปโรงเรียนนะ
บ่ห้ามกินบ่สมเฮ็ดปวกเช้านี่
กินนี่นะ บ่ระยะห่างพี่น้องหิวข้าวอ้าวเกลือลงไปอีก
แต่มันจางพี่น้อง
เบิดห่อคักๆ
จางแล้วมันเน่า
<coughs> เดี๋ยวสวยจังหน่อยเดี๋ยวเราสิออกไปยามอีกพี่น้องต้องไปลุ้นนำกันว่าสิมานบ่ เอาเราขอกินข้าวซะก่อน เฮ็ดแล้วกินโลดบ่ต้องขอ <laughs> รับประทานให้เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะมีแต่สิขอเก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาทำวิธี
โอ้ยมันอยู่ในต้นทางเขาหั่นแหละ
เฒ่าแม่เฮ็ดปลาแดกเนาะวิธีทำปลาร้าปลาซิวพี่น้องเอ้ย บ่ใส่หยังแหน่ง่ายๆพี่น้องเอ้ยแต่ว่าหลายๆบ่อนก็สิเฮ็ดต่างกันหรือแนวใดเฮาก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะนั่นเด้เว้าบ่ทันสุดความ เขามาเอาแล้ว เว้ายังไม่ทันสุดความเขามา ตักเอา
ทงยางมาใส่ลูก
ใส่ถุงยางโลดมันจังบ่ได้ล้างกระปุก
คุณทงยางอยู่แก๊สคุณร้อย ทงยางอยู่ในแก๊สนะฮะนะเอาทงยางนะมาใส่เอาลูก
อันแล้วแต่มัน
แคมตู้แช่นี่ลูกแคมตู้แช่นี่
เออมันเอาอยู่หันก็ได้อยู่หันกับถุงยาง
เอออยู่หันก็ได้
เอามาเทเอา อ๋อพากันลงไปทางป่าสะพอนพอกแท็กนะ
เออ โอ้ย
สวัสดีครับพี่น้อง
เดี๋ยวสัก
พอกเธอเห็นนั่นถือจกถือหยังลง
บ่
ไปป่านี่ตี
อ้าวกระปานนี่แล้วยังว่าคันอยากซุกก็ไปขัวเอาเอง
แม่ซ้อนกาวหายจนเต็มกระมังอันนี้
อยากทุกข์กับหัวบ่
ปลาซิวนะอ้ายเฮีย
อยากทุกข์แล้วก็
ขวดอันเบิดไหน
กินดี
แค่